สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ คนที่โชคชะตากำหนดมาให้เป็นรักแท้ของคุณ เขาเป็นใคร ได้กำหนดมาให้เป็นรักแท้ของคุณ เขาเป็นใคร คุณกับเขาพบเจอกันหรือยัง คิดอย่างไร เขาจะทำอย่างไรกับคุณ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร คนที่โชคชะตากำหนดมาให้เป็นรักแท้ของคุณ ใบแรกมาไม่บังเอิญที่คุณกับเขาได้มาพบเจอกัน เป็นพรหมลิขิต กำหนดไว้แล้ว คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ บางคนบางท่านคุณพบเจอกันแล้ว และถ้าคุณยังไม่ได้พบเจอ คุณจะรู้จะสัมผัสได้ เหมือนถ้าคุณมีความแตกต่างกันก็มีอะไรที่คล้ายๆกันนะ คล้ายๆกัน ชอบเหมือนกัน เนี่ยไม่ใช่เหตุบังเอิญ คุณจะได้มีคู่แท้รักแท้ ด้วยพรหมลิขิตด้วยโชคชะตากำหนดไว้ให้กับคุณแล้ว หรือบางคนบางท่านคุณกับเขาพบเจอกันแล้ว ขอมั่นหมาย ขอแต่งงาน เขาจะขอคุณแต่งงาน บางคนบางท่านนะ ขอคุณมั่นหมาย ขอคุณแต่งงาน หรือบางคนบางท่านเขาจะเข้ามาพัฒนาความรักไปกับคุณ แต่อยู่แต่ละคนละท่าน คุณกับเขาแตกต่างกัน มุมส่วนตัว มีความเป็นตัวของตัวเอง ชอบคนละแบบคนละอย่าง เนี่ย คู่แท้ แต่ก็อยู่ด้วยกันได้ในความแตกต่าง แต่เป็น โชคชะตาได้กำหนดไว้แล้ว เขาจะมาขอคุณแต่งงาน ขอแต่งงาน ขอพัฒนาความรัก เขารักคุณ คุณรักเขา อยู่ในใจ ความสุขอยู่ในใจ คุณอยู่ในใจเขา เขาอยู่ในใจคุณในตอนนี้ คนที่อยู่ในใจคุณ เนี่ย เพราะเป็นพรหมลิขิตอะ ได้กำหนด ไม่บังเอิญที่ได้มาพบเจอ เที่ยวเทศกาล เที่ยวเทศกาลไปด้วยกัน เหมือนคนที่คุณคิด คุณต้องการที่จะเหมือนพบเจอกันในการท่องเที่ยวในเทศกาล จะได้ท่องเที่ยวไปด้วยกัน หรือจะ แต่ก็อยู่ในใจคุณอะ แล้วอย่างไร ต่อสู้เนี่ย ไม่ว่าจะเจออุปสรรคมากมายเพียงไรเขาจะต่อสู้เพื่อคุณ คุณก็จะต่อสู้เพื่อเขา เอาชนะอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นได้ เพราะเป็นคู่กันแล้วไม่แคล้วกันไปได้ ฝ่าฟันอุปสรรคขวางหนามเพื่อคุณ เขาจะต่อสู้เพื่อคุณ เพื่อที่จะมาขอมั่นหมายขอแต่งงานกับคุณ หรือคุณเองอะเป็นคนที่คุณต่อสู้เพื่อเขา การขอแต่งงานอะขอมั่นหมายพัฒนาความรักไปด้วยกัน ติดตามชีวิตอยู่ ส่องมองคุณอยู่ หรือคุณเองก็ส่องมองเขาอยู่ในตอนนี้ เป็นห่วง อยู่ในใจ คนที่อยู่ในใจคุณ คุณอยู่ในใจเขา ที่ไม่ได้บอกใคร ที่ใครก็ไม่รู้ เนี่ย เก็บซ่อนไว้ แต่คุณ หรือคุณก็ใช้ชีวิตของเขา เขาก็ใช้ชีวิตของคุณอยู่ในตอนนี้ ในแตกต่างก็อยู่ด้วยกันได้ เพราะมีพลังงานอยู่ในใจ หรือบางคนบางท่านคุณพบเจอ คุณน่ะ เขาจะขอคุณแต่งงานและพัฒนาความรัก เขากำลังวางแผนชีวิตกำลังนิ่งๆ หรือคุณเองอ่ะ จะขอมั่นหมาย ขอเขาแต่งงานพัฒนาความรักไปกับเขา ยังรอดูสถานการณ์ เพราะทุกอย่างอยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจเนี่ย คุณรู้คุณสัมผัสได้ว่าเขาเป็นใคร และคนที่อยู่ในใจคุณอยู่ในตอนนี้ รักในโลกเสมือนที่อยู่ในใจ อยู่ไกลอยู่ห่าง คนในฝันของคุณน่ะ แล้วคุณจะได้พบเจอ เนี่ย เขารักคุณที่เป็นคุณ คุณรักเขาที่เป็นเขา ปรับตัวเข้าหากันได้ พร้อมที่จะต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาเพื่อคุณ คนที่โชคชะตากำหนดมาให้เป็นรักแท้ของคุณ เขาจะรักคุณที่เป็นคุณ พลังงานสลับกันแล้วเพราะเป็นรักแท้ของคุณ คุณคือรักแท้ของเขา ปรับตัวเข้าหากันได้อยู่ด้วยกันได้ เขาจะต่อสู้เพื่อคุณ คุณต่อสู้อะเอาชนะอุปสรรคปัญหา แล้วก็จะได้อยู่ด้วยกัน เดินทางท่องเที่ยวไปด้วยกัน คนที่คุณคิดคุณหวังคุณต้องการอยู่ใกล้แล้วมีความสุขน่ะ ท่องเที่ยวพูดคุย จากไม่เข้าใจกันก็เข้าใจกัน ปรับตัวเข้าหากันใต้สำรับ จากอย่างเข้าใจ บางคนบางท่านก็อยู่ไกลอยู่ห่างจากกัน แต่ก็เข้าใจที่ไกลที่ห่าง แล้วก็จะได้มาพบเจอ ได้มาอยู่ด้วยกัน เพราะเขาจะได้ขอคุณแต่งงานเนี่ย คุณเองก็ขอเขาแต่งงาน พัฒนาความรักไปด้วยกัน ณ ตอนนี้ส่องมองกันอยู่ เพราะพยายามซ้ำเป็น คู่แท้ด้วยพรหมลิขิตกำหนดไว้แล้วสำหรับคุณ ปรับตัวเข้าหากัน แล้วเรามาดูว่า พลังงานตัวเขาเป็นอย่างไรในตอนนี้ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร วันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขา พลังงานของคุณและเขา เมขลากับรามสูร ท้าวเวสสุวรรณ รักที่มั่นคง แล้วเป็นคู่กันนะเมขลารามสูรเนี่ยก็เป็นคู่ที่เหมือนขัดแย้ง ไม่ลงรอยกัน แต่ก็เป็นคู่กัน สัจธรรม เข้าใจในความรัก รักคือการให้ รอคอย รักคือการให้ รักด้วยความเข้าใจ แต่เป็นความรักที่คู่แท้นะ ไม่ว่าจะไกลจะห่าง จะมีอุปสรรคปัญหา เป็นคนที่คุณอะมอบรักที่ดีๆให้เขา เห็นเขามีความสุข คุณก็มีความสุข หรือตัวเขาเองเนี่ย พลังงานที่เขามอบให้คุณอะที่ดีๆให้คุณ ก็จะส่งถึงคุณ หรือคุณเองอะพลังงานของคุณที่มอบเรื่องราวดีๆให้เขาก็จะส่งถึงเขาได้ เพราะเป็นคู่แท้กันเนี่ย ด้วยสัจธรรม ด้วยความเข้าใจ มีการพลัดพรากไกลห่าง ที่ใดมีรักที่นั่นก็มีทุกข์ ความรักคือความทุกข์ พอใบนี้พูดถึงความทุกข์ความเข้าใจ แต่ด้วยเข้าใจด้วยรักแท้ ให้ด้วยความเมตตา รักที่มั่นคงให้กันและกัน แล้วเป็นพลังงานที่ พอใบนี้ก็พูดถึงความมั่นคง แต่กว่าจะสมหวังได้ดังที่คิดที่ต้องการชีวิตเขาหรือตัวคุณเองน่ะ ต้องมีอุปสรรคขวางหน้ามากมาย เพราะดูรวมๆ แต่รักแท้ของคุณน่ะ กว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวังนางสีดา รอคอยคนที่คุณรอเขาอยู่ เขารอคุณ ในที่สุดก็จะได้เป็นคู่กัน หรือพลังงานที่แม้ว่าคุณและเขานะตอนนี้ไม่เข้าใจกัน ไกลห่างพลัดพราก ผิดหวัง แต่คู่กันแล้วก็จะเข้ามาเป็นคู่ของคุณ แต่เป็นหลักโดยตัวคุณเองนะ ที่จะดึงดูดเขาเข้ามา หรือเขาเองอะ เมื่อเขารักมั่นคงกับคุณ คุณว่าไม่รักเขาไม่สนใจเขา แต่ด้วยความดีความรักที่เขาส่งให้คุณก็ถึงคุณ แล้วก็จะเป็นคู่แท้ของคุณ ได้เป็นคู่กัน หรือไม่ก็มาจากตัวคุณเองที่คุณรักเขามั่นคง มอบรักที่ดีให้เขา ส่งถึงเขา ได้เป็นคู่แท้ได้อยู่ด้วยกัน ดังที่รอคอยน่ะ ได้สมหวังดังที่คิด แต่กว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวัง หรือเขารอคุณอยู่ หรือคุณรอเขาอยู่ ขุนแผนกับนางพิมพาลัย กว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวังอะ ขุนแผนรักที่ยังไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ กลับมาอยู่ด้วยกันได้ กว่าจะเข้าใจ รักที่ต้องอยู่ในศีลธรรมอันดีไม่ผิดศีลผิดธรรม จะเป็นคู่กัน เกิดอะไรขึ้น เทพเสาร์ ท้าววิรูปักษ์ <coughs> แม่หมอขออภัย ท้าววิรูปักษ์ ความรักที่ เนี่ยถ้ามองสลับกันได้ หรือคนที่เขาอ่ะ คุณอ่ะ มอบความรักที่ดีให้เขา แต่เขาไม่เห็นคุณค่าของคุณ แต่เขาจะเห็นคุณค่าของคุณแล้ว นำรักที่ดีมาให้เนี่ยกว่าจะเข้าใจ กว่าจะสมหวัง แล้วก็เป็นคู่แท้ ก็ยังพลังงานเหมือนเดิมนะ ด้วยพลังงานที่คุณรักเขาน่ะ มอบรักที่ดีให้เขา เขารู้เข้าใจแล้ว แล้วก็มารักที่ดีมาให้คุณ หรือไม่สลับกันน่ะ เป็นทั้งคุณและเขาน่ะ เพราะมีการรอคอยอะ ความรักที่มั่นคง ซื่อสัตย์มั่นคงจริงใจ อดทนรอคอย กว่าจะเข้าใจ กว่าจะสมหวังได้ดังที่คุณคิด หรือคุณต้องการ คุณปรารถนา เขาเอง เมื่อเขารักคุณ รักให้คุณก็ส่งถึงคุณให้สมหวัง เพราะใบสรุปอะ ความรักที่ เหมือนยังมีอุปสรรคขวากหนามให้แก้ไขมากมาย นิ่ง คิดพินิจพิจารณาตรึกตรองไขควร หาทางออกได้ รักที่อยู่ที่คุณตัดสินใจคุณรู้ว่าเขาเป็นใคร ว่าเวลาที่เหมาะสมที่ได้พบเจอที่จะได้สมหวัง ใต้สำรับว่าอย่างไร ก็เป็นบ่วง พานบุญจับนางมโนรา เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์รักแท้ ถึงแม้ว่าเนี่ยเป็นบ่วงอะ บ่วงรักว่าจะไม่รัก แต่ก็ติดบ่วง หลงไหลหลงเสน่ห์ หรือรักที่ยังไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ ยังมีภาระที่ผูกพันติดบ่วง ในชีวิตที่กว่าจะสมหวัง กว่าจะได้มาเป็นคู่กันได้อยู่ด้วยกัน อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจอะ เนี่ย พระรามแผงสอน เมื่อคุณรักเขาแล้ว มันคงแน่ใจแล้วก็จะสมหวัง คือคู่แท้ของคุณ เมื่อเขารักคุณ เขาก็จะเอาชนะใจคุณ มั่นคงกับคุณ ในที่สุดก็ได้เป็นคู่กัน เพราะเป็นคู่แท้ ได้อยู่ด้วยกัน แต่กว่าจะเข้าใจนะ หรือตอนนี้อยู่ไกลอยู่ห่างอยู่ ยังไม่สมหวัง จะได้เป็นคู่กันได้ แล้วเรามาดูว่า วันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขากับคุณหมายเลข 28 หมายเลข 6 หมายเลข 7 หมายเลข 7 หมายเลข 27 หมายเลข 10 หมายเลข 36 หมายเลข 10 หรือไม่ก็เกิดราศีกัน หรือเกิดเดือนกันยายน หรือไม่ก็เกิดปีมะเสง หรือไม่ก็เกิดวันเสาร์ หรือไม่ก็เกิดราศีเมถุน หรือเกิดเดือนมิถุนายน โชคชะตาให้มาเป็นคู่แท้ แต่คู่พลังที่อยู่ที่คุณ อยู่ที่เขา รอคอยอดทน คนที่คุณรักเขาอยู่ คุณอยู่ในใจเขา เขาอยู่ในใจคุณ แล้วเรามาดูว่า จักรวาลจะบอกคุณว่าอย่างไร เป็นอย่างไร ชัดๆหนึ่งใบ คู่กัน รัก ความรักอยู่ทุกแห่ง เปิดใจของคุณเพื่อสัมผัสคนรักความรักน่ะ อยู่ที่คุณให้เปิดใจรับคู่แท้ ก็จะได้เป็นคู่กันได้พบเจอ ถ้ายังไม่ได้เจอคุณก็จะได้เจอ แล้วคุณเจอกันแล้ว แม้จะพลัดพรากมีไกลมีห่างก็จะได้เป็นคู่กันน่ะ ใต้สำรับ แสงสว่าง แสงสว่างขจัดความมืด จงรักษาแสงสว่างภายในใจของคุณ แสงสว่างที่อยู่ในใจคุณถึงแม้จะมืดมิดยังไม่สมหวังเป็นไปไม่ได้ แสงสว่างแห่งความรักที่อยู่ในใจคุณอะ ที่เป็นประกายอะขจัดความมืด ความไม่เข้าใจ ให้พบกับแสงสว่างความสุขความสมหวัง เรามาดูพลังงาน ความรัก ความรักของเขา ฟังความรู้สึกที่แท้จริง เสียงภายในหัวใจของเขา คู่แท้ของคุณเขาคิดอย่างไรกับความรักกับคุณอะ เรามาดูความรักเขา คิดอย่างไร จะทำอย่างไรกับความรักของเขา เพื่อน ดูเขาต้องการคนรัก คนเข้าใจ หรือคุณเขารักคุณอยู่ในตอนนี้ เพราะเป็นกามเทพ คุณกับเขาคบกัน รู้จักกัน เขารักคุณ แล้วถ้าเขากับคุณยังไม่ได้เจอกัน ก็เขาจะได้พบเจอกับคุณ เขาต้องการคนรัก คนเข้าใจ รักเป็นเพื่อน ยอมรับ เขาจะยอมรับในสิ่งที่คุณเป็นคุณทำ แล้วเขาต้องการคนยอมรับสนับสนุนในสิ่งที่เขาเป็นเขาทำอะ ยอมรับตัวเขา เขาจะยอมรับคุณ พลังงานสลับกันได้ กลยุทธ์ วิธีที่แก้ไขปัญหาด้วยกลยุทธ์ในความรักหาทางออกได้ แล้วใต้สำรับ การเปรียบเทียบ ดูเขาเป็นคนที่เลือกนะ เลือกความรัก ต้องการคนรัก คนเข้าใจ ความเข้าใจกัน ยอมรับ แล้วเขาจะยอมรับในสิ่งที่คนที่เขารักเนี่ย หาวิธีแก้ไข ดังที่เขาคิด เมื่อเขารักใครแล้ว เขาจะเอาชนะอุปสรรคปัญหา เอาชนะใจคนรัก ด้วยวิธีที่แยบคาย แยบยล แล้วเรามาดูพลังงานของคุณเป็นอย่างไร ความรู้สึกที่แท้จริงภายในหัวใจคุณ บุคคลแห่งโชคชะตา อันนี้ก็ด้วยโชคชะตาเนี่ยกำหนดมาเป็นคู่แท้ของคุณอยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ แล้วคุณว่าไม่รักเขาเนี่ย เพราะด้ายแดงเนี่ยได้ผูกเขาไว้กับคุณแล้ว คุณจะได้เจอเขา ไปจากกันไม่ได้ เมื่อคุณรักเขาหรือคนที่คุณรักเขา แล้วเขาก็จะได้เนี่ยสมหวังดังที่คุณคิด หรือถ้าคุณไม่รักใคร เพราะโชคชะตากำหนดไว้แล้วเนี่ย ผูกคุณไว้ ไปจากกันไม่ได้ คู่แท้รักแท้ของคุณ คุณได้พบเจอเขาแล้ว แล้วคุณยังไม่ได้พบเจอ คุณจะได้พบเจอเขา โชคชะตากำหนดไว้ให้คุณแล้ว แล้วตัวคุณคิดให้รอบคอบ แล้วคุณเลือกความรักเหมือนกันนะ ความรอบคอบเลือกพิถีพิถันใช้เหมือนเนี่ย ขยายแว่นขยาย ใช้เหตุผลความเหมาะสม ต้องดีต้องเพียบพร้อมเหมาะสมสำหรับคุณ ต้องเป็นคนได้ดังที่คุณคิดคุณต้องการ คุณเลือกดีแล้วสำหรับคุณ ทำตามสัญชาตญาณของคุณนี่ก็ย้ำซ้ำอยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ ความยืดหยุ่นด้วยการยืดหยุ่นปรับความเข้าใจปรับตัวเข้าหากันได้ เขารักคุณที่เป็นคุณ คุณก็จะรักเขาที่เป็นเขา แล้วเขาเหมือนคุณต้องการให้เขามายืดหยุ่น ปรับตัวเข้าหาคุณได้น่ะ การปรับตัวเข้าหากัน ได้ดังที่คุณคิดน่ะเพราะฟังสัญชาตญาณของคุณ คุณเลือกคุณตัดสินใจ เพราะคุณจะเลือกว่าดีที่สุดแล้วสำหรับคุณ มันจะเป็นคู่ของคุณ นึกว่าคุณเลือกที่สุดแล้ว แต่ก็เป็นคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันไปได้ เพราะบุคคลแห่งโชคชะตาของคุณ ก็ไม่ไปจากกัน ได้เป็นคู่กัน ได้พบเจอกัน